กระรอกกระรอกครับกระรอก กระรอก กระรอกขาว หากิน ตอนช่วง11 โมงกว่าๆซูม หน่อย ครับ จากฟาร์ม <coughs> เห็ดฟางณเดชน์ครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ ขึ้นไปแล้ว เขามีอยู่ประมาณ2 คู่นะครับ อาศัยอยู่ที่ต้น ก้ามปู นะครับ อันนี้มาหาอาหาร หลบไปแล้วมองไม่เห็น ถ้าทางจะเหนื่อย พวกนอนหลับเลยอ่ะ พังตัวพังตัว สีสันเขาก็ สวยงามนะครับธรรมชาติ แต่ ปล่อยธรรมชาตินะครับไม่ได้ไปจับเขาหรอกครับ เขาก็มาหาอาหาร นะครับ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติไม่ได้จับมาเลี้ยงนะครับ ค่อนข้างซนนะครับ ตัวเนี้ย บางทีก็ มา กิน ใบไม้ผลไม้ มะละกอ ที่ปลูกไว้ นะครับ ตัวนิ่งเลย รู้ว่าถ่ายวิดีโอ ครับผมก็ รับชมแต่ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอดีผมมี ภารกิจ จากฟาร์ม เห็ดฟางณเดชน์ครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย ไปแล้ว นะครับ อยู่ตรงไหนนี่ แต่ เขายังไม่ไป ไปแล้วนะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม ธรรมชาติครับธรรมชาติจากฟาร์มเห็ดฟางณเดชน์ครับสวัสดีครับโชคดีนะครับ